ท่านผู้ชมรายการครับ ถ้าท่านมาอำเภอหันคา สิ่งที่ท่านขาดจะไม่ได้ก็คือต้องมานมัสการหลวงพ่อโต วัดบ้านเชี่ยน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดชัยนาทอีกองค์หนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำนานเล่าขานกันว่าหลวงพ่อโตนั้นท่านศักดิ์สิทธิ์มาก เมื่อหลวงปู่สุขให้ความเคารพนับถือหลวงพ่อโตวัดบ้านเชี่ยนมากนะครับ ถ้าธุดงค์มาหรือมาที่อำเภอหันคาครั้งใด จะต้องมานมัสการหลวงพ่อโตนะฮะทุกครั้งไป และหลวงพ่อโตก็ยังเป็นที่พึ่งทางใจแก่พุทธศาสนิพุทธศาสนิกชนชาวไทยโดยทั่วไป วันนี้ทางรายการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักสำนักงานสุพรรณบุรี ก็อยากจะให้ท่านมา นมัสการหลวงพ่อโตวัดบ้านเชี่ยนกันเพื่อเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับ ซึ่งการเดินทางก็สะดวกมาก พอมาถึงอำเภอหันคาปั๊บขับตรงมาอีกประมาณสักไม่ถึงสิบกิโลนะครับ ก็จะพบว่า วัดบ้านเชี่ยนนะครับ แล้ว ที่ประการสำคัญก็คือในพระอุโบสถแห่งนี้เป็นพระอุโบสถที่สวยงามและงดงามมาก อยู่กลางน้ำบรรยากาศก็ดีร่มรื่น แล้วก็ยังมีสินค้าโอท็อปต่างๆ ติดกับตลาดของวัดบ้านเชี่ยนเลยนะครับ ก็สามารถซื้อหาสินค้าจับจ่ายใช้สอยกันได้ครับผม